อ่ะวันนี้ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้เข้าสู่เรื่องของผีๆกันนะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับพี่หนึ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนในค่ำคืนนี้นะ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอเครดิตนะครับให้กับ
บรรยากาศหลังนี้
ทางเพจนะครับ
ใช่ใช่พี่หลังนี้แหละ
เบิร์ด เดินตามป่าตามเขาหรือน้องเบิร์ด
เพราะว่าพี่เคยเห็นคลิปน้อง
เออเออผมเจอประจำเลยอะหลังเนี้ย
นะครับ ที่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสำรวจรอบๆให้เขาดูก่อน
ภูตนะครับ หลายคนคงจะเคยได้ยินคำว่าภูตผีปีศาจนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินวนด้านนี้นะพี่
ภูตก็อีกอย่างหนึ่งผีก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ปีศาจก็อีกอย่างหนึ่ง
นี่นะไม่มีใครนะครับ
แต่วันนี้เรามาดูว่าภูต
อุ้ยพี่ขนไก่อ่ะ
ที่ว่าเนี่ยนะครับ
นี่ไง
เขามีลักษณะที่
เจอไหม
เหมือนกับกาฝาก
ไก่ด้วยเออว่ะ
นะครับ เหมือนกับกาฝาก
แสงมีแสง
หรือเป็นกลุ่ม ผีชนิดหนึ่งที่
เออ
ค่อนข้างจะ
ส่วนนี่เนี่ย
มีฤทธิ์นะครับ
คือด้านในของบ้านเลย
สามารถที่จะ
เราจะมาดู
เข้าสิง
มีใครไหมครับ
นะคน ที่
ไม่มีใครนะครับ
มีวิบากกรรม ชนิดเดียวกับสิ่งที่ ภูตเป็น นะฮะ วันนี้เราจะพูดพูดถึงเรื่องของภูตโดยเฉพาะนะครับ
เจอก็เจอตรงในบ้านหลังนี้ใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเบิร์ตถือกล้องให้หน่อย
ภูตเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มของวิทยาธร
เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปวางไก่กับปลาให้นะพี่
กลุ่มหนึ่งนะครับหรืออยู่
เข้าไปเข้าไป อ่าเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรา
อีกภพหนึ่งนะครับหรืออยู่ซ้อนอีกภพภพหนึ่งที่อยู่ใกล้กับมนุษย์นะครับ
ไก่สองเลยนะพี่นะ
ที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ไก่สองเลย
ยิงเข้าก็ไม่ได้ด้วยตัวมันติด
อา ชอบโกงคนอื่นนะครับ
ตรงหน้าเรา
แล้วก็ มีความเชื่อนับถือผี
นี่ไงเพื่อนไก่สองตัวเลย
อ่ะโอเคเข้าไปเบิร์ต
นะฮะ
โอ้จะเต็มเลย
หลักๆเลยนับถือผีทรงเจ้าเข้าผี
เออโยน
แล้วก็ชอบโกง
ไหนพี่ลองดูดิได้ไหม
อ่า
ผมว่าได้นะ
ก็เลยทำให้เขามีวิบากกรรม
อันนี้เพื่อนๆนะครับเราออกมา
กับ พวกนี้อย่างพวกนี้นะครับ
มาวางล่อไว้นะครับ
นี่มี
และภูตพวกนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับกาฝากนะครับ
ปลานิลตัวโคตรใหญ่
เออวันนี้สั่งปลานิลซื้อซื้อมาจากตลาดเลยนะเพื่อนๆนะแต่ว่าปลานิลเขาถึงแก่กรรมแล้วนะครับ
ที่ อาศัยร่าง นะครับของมนุษย์หรือ ที่อีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่าอมนุษย์นะครับ
เราวางไว้ จับถุงไว้เลยนะพี่นะ
อ่าได้ได้ได้เออวางไว้
อมนุษย์กึ่ง
เดี๋ยวเรามันจะไม่เปิด
กับถุงนั่นแหละ
หยาบกึ่งละเอียด
มือผมด้วยเนี่ย
เออเออ
กลุ่มภูตชนิดนี้นะครับเขาจะ
โอ้
ชอบ
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้
เข้าสิงร่างนะครับ
แป๊บนะพี่เขี่ยเข้าไปข้างในหน่อย
สำหรับคนที่
ไม่ได้
มีวิบากกรรมชนิดเดียวกันนะครับคือหนึ่งเป็นคนชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อันนี้เพื่อนๆครับ
ชอบขี้โกงอ่ะอ่ะขี้โกงนะครับ
ได้พี่
และที่สำคัญนะครับ
ได้ใช่ไหม
ได้
ก็
เฮ้ย
เป็นคนไม่เคย
ใจอะไร บอกก่อนนะครับว่าข้าง
ทำบุญทำทาน
ไม่มีใคร
ในไม่มีใคร
และที่สำคัญนะครับเป็นคน
ไม่มีใครเลยนะครับข้างในเนี้ย
แล้วคนก็เข้าไปไม่ได้ด้วยผมก็เข้าไม่ได้ด้วยรูมันเล็กมาก
ที่ นะครับ มีความเชื่อ
กลัวตัว
เรื่องของ
และอีกอย่างเนี่ยมีตะปูเนี่ยเต็ม
บูชาผี
ตั้งกล้องไว้ด้วยใช่
ต้นเลยเต็ม
นะครับ
ใช่ตั้ง
ประตูเลย
บูชาผี
กล้องไว้ครับไม่กลัวนะครับตั้งกล้องไว้นะ
และ ชอบ ข้าวเจ้า
เลิฟเอ้ยเอาไฟเอานี่ออก
เข้าทรงนะครับข้าวเจ้าเข้าทรงเนี่ยเข้าเข้าทรงอะไรประมาณนี้นะครับโดยหลักๆเลย
เออแล้วก็ตั้งค่อยตั้งไฟไว้ เออตั้งกัน น่ากลัวหน่อย
เหวี่ยงเหล็กนี้ออกหน่อย
นะครับ เลยให้เขามีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้นะครับ
เออมันเกะกะถุงนี้แล้วพี่
ภูตจะเข้าได้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราตั้งกล้องแล้วนะครับ
หรือจะทำร้ายคนได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ
แล้วเนี่ยจะเดินไปรอ
เขามีวิบากกรรมชนิดเดียวกันนะครับ
เดินไปรอตรงจุดเปิดรายการ
และเคยทำกรรมร่วมกันมา
แล้วเราจะมาซุ่มใครที่อยากเจอผีโพงตัวเป็นๆ
นะครับเขาไม่สามารถที่จะไปทำร้ายใครได้
รอชมเลยนะ
ภาวนานะครับภาวนาอยากให้ผีออกมานะครับ
นะครับ นะฮะ อันเนี้ยเขาไม่สามารถที่จะไปทำร้ายคนอื่น คนใหม่ได้ หรือคนที่ไม่เคยมีบาปกรรมร่วมกันเนี่ยเขาเขา
โอเคครับ หนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อยสี่สิบท่านนะครับ
เขาเขาทำร้ายไม่ได้นะครับ
แชร์ให้หน่อยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะออกไปรอนะ
แต่ เขา
ได้พี่
ต้องอาศัย
อ่าโอเค
ร่าง นะครับร่าง
โอ้ไฟตรงนี้ไม่ใช่ก็ได้ใช้ของพี่หนึ่ง
ใช่ไหม
คนอื่น
เดี๋ยวมันสว่างเกินเดี๋ยวมันไม่มาเอา
อยู่นะครับเพื่อจะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ปรับไฟได้ไหม
หากิน
ได้เอาให้สว่างกว่านี้ใช่ไหม
กินนู่นกินนี่นะครับตามวิบากกรรมที่เขาเจอมา
พี่หรี่ลงหน่อยก็ได้พี่ถ้ากลัวสว่างไปเดี๋ยวมันจะไม่สู้มาให้เราเห็นเรา
แล้ว
เพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีไฟอยู่ตรง
คนที่เขา สามารถสิงได้ก็คือ
จมูกมันอยู่แล้ว
อืม
เขาก็มีวิบากกรรมชนิดเดียวกัน
อ่ะโอเคเพื่อนๆ
หรือเคยทำกรรมชนิดเดียวกันมา
ได้พี่ เจอไหม
อ่ะโอเคทั้งของเกียร์แปดและของเดินป่านะครับ
นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ภูตเหล่านี้นะครับก็
เราจะออกไปรอตรงจุดเปิดรายการโอเค
จะมีความเชื่อและก็มี
เราจะ สักกี่นาทีวะห้านาที
ชื่อเรียก
หรือหกนาที
ผมว่าเนี่ยมันน่าจะประมาณสักประมาณเจ็ดแปดนาทีก็ได้เพราะว่า
ต่างๆกันไปไม่ว่าจะเป็นพวกกระสือ
เอาสักสิบนาทีพอ
โอเคปลา
ผีปอบ
จับประมาณสิบนาที
ผีโพง
ผม ให้เวลาประมาณสิบนาทีหาผีโพงนะครับถ้าเกิดคุณไม่เจอนะอันนี้
และก็หลายๆผีนะครับ อ่า แต่จริงๆแล้วกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่สามารถ
เราก็มาตามคำเรียกร้องนะ
ใครที่อยากชมเนี่ยก็รอชมกันยาวกดไลค์กดแชร์ไปครับ
สามารถสิงคนได้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของภูตนะครับ
ไปพี่ตั้งกล้องแล้วเก็บถุงแป๊บ
ภูตเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์มากกว่าผีนะครับ
ไป
ฤทธิ์มากกว่าผีแล้วก็สามารถ
แล้ว
ควบคุม มนุษย์นะครับ จากคนที่มีกรรมชนิดเดียวกันนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นคนที่มีกรรมชนิดเดียวกันเท่านั้นนะครับที่เขาสามารถที่จะควบคุมได้ นะฮะและมีความชอบแนว ไสยเวทไสยศาสตร์ และที่สำคัญนะครับ ก็ เป็นกลุ่มที่นับถือผีนั่นแหละ นะครับเขาก็เลย สามารถที่จะ เข้ามาสิงสู่ได้ พอภูตพวกนี้มันเหมือนกับ กาฝากนะครับ กาฝากที่ค่อยๆคอยกัดกินนะ คอยสิงจน จนสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ รูปร่างรูปลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปตาม ตาม กาลเวลาของการสิงสู่ นะครับ หลังจากที่สิงเข้าไปได้ จนสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าร่างกายนั้นนะครับ จะหมดอายุไขเมื่อไหร่นะครับ ถ้าอายุไขหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ ตายไป พอตายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ จะต้องหาร่างอื่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เพราะพวกภูตพวกเนี้ยเขาจะหาร่างใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือภูตนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูนะครับพฤติกรรมของ ภูต ชนิดนี้นะครับที่หลายๆคนเขาเรียกว่า ผีโพงนะครับ ผีกระสือ ที่มีดวงไฟอะไรต่างๆพวกนี้เขาเรียกภูตนะครับ ภูตเนี่ยเขา เขา สามารถ นะครับ สิงสู่ร่างกาย มนุษย์นะครับจากกรรมชนิดเดียวกัน อย่างที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น เนาะ แต่เดี๋ยวเราดูพฤติกรรมของ ผีโพงหรือภูตไปเรื่อยๆนะครับว่า ทำไมถึงถ่ายติดนะครับ เพราะจริงๆแล้วร่างกายของเขาเนี่ย นะครับยังเป็นกึ่งหยาบ กึ่งละเอียดอยู่นะ ต้องบอกว่ายังเป็นกึ่งหยาบกึ่งละเอียดอยู่ นะเพราะว่าเขาอาศัยร่างกาย คนที่ มีวิบากกรรมชนิดเดียวกันนะครับแล้วเข้าสิงสู่ นะจนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับ รูปลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไป รูปลักษณ์ก็จะค้ำขึ้น ดำขึ้นนะผิวก็จะค้ำขึ้นดำขึ้นแล้วก็เล็บยาวอะไรต่างๆตามตามชนิดของภูตนั้นๆนะครับ นี่คือการ ตั้งกล้องถ่าย หลายคนคงสงสัยว่าอ้าว แล้วมันจริงไหมเนี่ย อันนี้คือการถ่ายคลิปนะของ น้องนักล่าผีต่างๆนะครับหลายๆเพจนักล่าผีต่างๆนะครับ แล้วเอาคลิปเนี่ยมาให้ลงดู นะ เราต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ให้เครดิตกับน้องเบิร์ตนะ เดินตามป่าตามเขา นะ แต่คลิปที่เราเอามาตัดต่อเนี่ยเพื่อเอามาเป็นวิทยาทรวิทยาทานนะครับให้กับคน ได้รู้นะ ได้ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของภูตนะครับ ว่าภูตกับผีเนี่ย นะผีจะก็จะเป็นกลุ่มที่ มีวิญญาณนะครับไม่ปรากฏกายนะครับจะปรากฏกายได้ก็ต่อเมื่อคนที่ ต้องการอยากจะให้เขาเห็น เท่านั้นนะครับ แล้วก็ มีฤทธิ์ก็สามารถเพียงเต็มที่ก็สามารถแค่ทำให้ คน ได้เห็น เคลื่อนของได้นิดๆหน่อยๆแต่ไม่ไม่สามารถที่จะแปลงกายได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกภูตเนี่ย สามารถแปลงกายเป็นนู่นเป็นนี่ได้เป็นหมาได้เป็นงูได้ เพราะเขา สามารถ ควบคุม จิต ของ คน อยู่นะ นะและอาศัยคนร่างกายมนุษย์เนี่ยที่เป็นกายเนื้ออยู่นะครับ เขาเรียกว่ากึ่งหยาบกึ่งละเอียดอยู่ นะฮะ ที่เขาสิงสู่อยู่ จะเห็นได้ว่า นะ ร่างกายที่เห็นและถ่าย คลิปเห็นอยู่เนี่ย คือร่างกายของมนุษย์นะครับที่ โดน ภูตเนี่ย บังคับและก็สิงอยู่นะครับ พอเวลาหิว ภูตหิวภูตก็ต้อง เอาร่างกาย ที่เป็นกายหยาบเนี่ยไปกินนะครับเพื่อให้เพื่อตอบสนองความอยากของตัวเอง บังคับ นะที่เห็นเป็นดวงไฟเนี่ยนะครับก็ตามนั้นเลย